โอ้มาเตรียมรถที่ไหน
มหาสารคาม
เอออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินบอก <laughs> หลวงพ่อเงิน
ตีกันเด้ เขาสิอยู่สิกิน เธอที่ปรับ อันนี้รถเลื่อนเดือนดินกับนี่อยู่แต่ว่า
สีไม่ค่อยอยากจะติดเนาะเพราะว่ามันเคลือบ <laughs> ถังวันนี้
รถหรูเลยแม่
ถ้าใครจะมาเจิมก็ติด ตกใจหมด <laughs> มือสันวันดีพึกงามยามดี
คือนั้นเอาไป ทั้งตะนุ่มไป
อืมอืม ถึงบ้านแล้ว
กินเลิศหนูกินไม่ได้เขายังไม่ได้เดือนเขาหมอหมอให้บอกว่าให้ให้อยากจะมันถ้ามันติดเชื้อมันเน่าแล้วมันแก้ยาก
เฮ้ย มาขึ้นมานั่น อืม เอาเอา
แม่สนใจกัน ติดต่อมา
เหมือนคนละ
โอเคเออโอเค ไก่หรือเปล่า
ไอเดียนหนึ่งแล้ว
เอากี่เดือนก็ผอมจะหน้าต่อ
ปลูกว่าเกิน
แซ่บพอดีดิ
เห็นในติ๊กต็อกไหมเขาไปเกตอยู่ภูเก็ต
ไปไกล ดูแต่กระเป๋า แต่ไกลเอารถไปจอดไว้เงี้ยนเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องไปเฮ้า
พี่จองไป เบตงอ่ะฮะ
เสียดายเงิน
โอ้
ขายงัวเป็นตัว
นางไอ้ตาปลาก็จองไว้ แต่เดี๋ยวเนี่ยจะมาเก็บหมด
เพราะว่านี่มาหอดมือเศร้านี่
จะหาหมด
ก็ไม่เอา ซื้อมันน้อยโพด
แต่มันแค่กินหอดเปียกคนแล้ว
แข่งกับกินเปรียบพอดีซื้อให้กินเนี่ย กินแล้วเป็นโควิดปานผู้อยู่ข้างหลัง
ขับว่ากูขับว่าเปลี่ยนกันว่าไม่ไปพี่